วัสดีครับผมเคออสกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วนะครับผมสำหรับใครนะผมที่กำลังหารถสปอร์ตไปจอดซุปเปอร์คาร์นะผมแต่ราคาไม่แรงแล้วก็แต่งให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมจะพาไปดูไปชมนะผมสำหรับเจ้าคันนี้เจ้าคันนี้คือ Ford Mustang นะครับผมตัว 5.0 GT นะครับผมเครื่อง 5,000 cc นะปี 2019.21 นะผมเป็นตัวใหม่แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็มาพร้อมกับชุดกันชนหน้าเชลบี้นะครับผมชุดกันชนหน้าเชลบี้นะป้ายทะเบียนไม่ได้ให้นะครับผมขอสลับออกเนาะ นะครับชุดตรงชุดแต่งมาครบเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Ford Mustang คันนี้นะแล้วก็ล้อนะผมเป็นล้อนิสขอบ 20 นะผมขอบ 20 โอ้โหผมบอกเลยลงตัวสุดๆเบรกเป็นตัวเบรก Brembo นะผม6 pot แล้วก็ผมโหลดจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะผมลูกค้าได้ไปก็คือเติมน้ำมันใช้อย่างเดียวนะก็เหมือนที่แจ้งไว้นะผมคลิปวิดีโอของผมนะจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะผมจะไม่มีการใส่สีใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์นะผมวัตถุประสงค์ในการทำคลิปของเราก็คือ เราอยากให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะผมที่อยู่ไกลนะผมไม่มีเวลามาดูคลิปวิดีโอจบดูตัวรถจริง ๆ มันจะเป็นเหมือนที่วิดีโอที่ท่านได้ชมอยู่นี้นะครับผมโอเคนะครับผมไปต่อกัน ครอบข้างนะผมเป็น pure carbon นะหัวกระจก pure carbon นะผมแล้วก็จะมีโลโก้ 5.0 ตรงนี้ Super Car Parking นะผม หล่อเลยหล่อเลยนะคันนี้หล่อเลยนะหล่อเลยล้อหลังก็เป็นล้อนิสขอบ 20 นะครับขอบ 20 เหมือนกันโหลดจัดทรงลงตัวให้แล้วเรียบร้อย ducktail นะครับผมเป็น pure carbon นะเป็น pure carbon สวยเลยผมไม่ใหญ่ไม่เลอะเทอะนะผมแต่งกำลังดี แล้วก็โลโก้ข้างหลังตัวนี้เป็นตัวเชลบี้เหมือนกันนะฮะเป็นเชลบี้เหมือนกันนะนี่ ท่อเป็นของ Akrapovic นะผมของพิอาท่อซิ่งนะอันนี้ทำมา 50,000 กว่าบาท ผมเบิกใหม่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 สีสันนี่สวยกริบเลยนะเป็นสีแดงนะผมเป็นสีแดงเงาเงานะผมเงาเงาฉ่ำๆเลยนะสีแดงเงาเงาฉ่ำๆนะผม ลงตัวลงตัวผมบอกเลยลงตัวนะ ภาษี68นะผมภาษีเต็มนะเนี่ยกู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมต้องแบบนี้นะครับผมภาษีขาดไม่ได้ครับต้องรีบไปต่อนะผมว่ารถผมใช้เองด้วยนะผมรถทุกคัน เดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อยมาดูภายในกันหน่อยน้องมาดูภายในกันหน่อย มาดูภายในกันปึ๊บ ภายในนะผมภายในจะเป็นเบาะหนังดำนะเป็นเบาะหนังดำเบาะหนังดำคือเบาะเขาใหญ่นะผมเบาะเขาใหญ่นั่งสบายนะผมแล้วก็ข้างหลังนั่งได้อีก2ที่นั่งนะผมเป็นรถสปอร์ต2ประตู4ที่นั่งนะผมโดยสัญชาติอเมริกัน Muscle นะครับผมนี่ดูหัวกงหัวเกียร์เป็นคาร์บอนนะเป็นคาร์บอนเนี่ยผมชอบชุดตรงนี้ครับผมคือมันเหมือนอารมณ์แบบว่า เรากำลังขับเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะชุด control นะครบเลย push start ครบApple CarPlay นะผมจอเจอครบเลย ใส่ได้หมดแล้วก็พวงมาลัยนะผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะมี paddle shift ให้เราเล่นนะผมโหมดสปอร์ตนี่ผมบอกเลยโอ้โหสุดนี่ม้าเมือสวยเลยนะผมเนียนเนียนเนียนเลยเนียนเลย เดี๋ยวไปดูน้องดิมเปิดห้องเครื่องหน่อยอ๋อ เปิดห้องเครื่องหน่อยเปิดห้องหน่อยแล้วก็มี template นะผมมัดแตงเรียบร้อย มีกล้องให้กล้องนี้ให้เลยนะผมให้นะให้ลูกค้าไปเลยนะครับผมใครที่กำลังหาอยู่เนาะ มา ไปดูห้องเครื่องกันต่อไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับผม ดูซิใต้ฝากระโปรงนี้มีอะไรนะผมใครต้องการขายแลกเทิร์นนะผมซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีนะผมไม่มีเวลามาเรามีบริการสไลด์ส่งให้เนาะ นี่เดิมๆเลยผมรถไม่มีชนแน่นอนนะ นี่ดูฝากระโปรงนะเหมือนเดิมนะผมมีแผ่นกันความร้อนเป็นกันความร้อนอยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบเหมือนที่ผมบอกประจำผมใครที่กล้าชี้ให้คุณดูแบบเนี้ยคุณซื้อรถกับเขาเถอะครับผมเขามีความจริงใจในการค้าขายรถนะ ไม่ต้องซื้อกับผมก็ได้นะซื้อกับใครก็ได้ครับผมนี่ตรงนี้มีตาฟอร์ดนะไม่รู้มองเห็นไหม มองเห็นอยู่มั้งเนาะ แล้วก็มีรอยเม็ดอาร์คจากโรงงานนะผม รอยอาร์คเดิมจากโรงงานนะอยู่ครบหมด รอยสปอตนะผม แล้วก็โช้คค้ำโช้คฝากระโปรงตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่นะผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็มีค้ำนะผม ค้ำเป็น GT นะผม Mustang GT เครื่อง 5.0 นะผม V8 ที่โรงงานเคลมว่า 460 แรงม้านะอันนี้นะ 460 แรงม้านะครับผมสวยสวยสวยอยู่นี่ฝั่งนี้ก็จะมี serial นะ serial ตัวเลขนะ นี่มองเห็นไหม
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นใช่ไหมมันลางๆเนาะแต่มีตัวเลขนะผมมีตัวเลขอยู่นี่นะครับผมรอยสปอตครบเลย มีทุกสิ่งอย่าง ที่ รถคันหนึ่งควรจะมีและถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อยเนาะ เดี๋ยวนิ้งโอ้ ไม่อยู่ที่ผมไม่รู้มันจะดังว่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองดูหน่อย กุญแจครบ2ดอกนะครับ ดูครับผมลั่นเลยฮะลั่นเลยลั่นเลย เดี๋ยวผมออกมายืนข้างนอกแล้วนะไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรนะผม เอาเรื่องนะผมว่าเอาเรื่องนะ หล่อด้วยลั่นด้วยนะผมราคาไม่ถึง3 ล้านนะผมแต่ก่อนนี้ขายกันโอ้โหแพงมากนะตัวนี้นะ เครื่องไม่ได้สตาร์ทเครื่องไม่ได้สตาร์ทไว้ก่อนนะผมเครื่องไม่ได้สตาร์ทไว้ก่อนนะ จับได้ไม่ร้อนนะผม เพิ่งสตาร์ทใหม่ๆ ไฟเฟยคุณดูเลยสวยนะเป็นไฟ daylight สวยนะครับ สวย นี่หน้ายิ่งเป็นหน้าตัวกันชนเชลบี้ตัวนี้นะผมแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะผมสวยเลยครับผมหล่อเลย หล่อเลยหล่อเลยหล่อเลยนะครับ นี่ ผมว่าโดย nature ของเขาผมคือพวกเขาเรียกอะไรมัดกงมัดกล้ามลายทรงลายเส้นอะไรพวกนี้นะครับ ของเจ้าฟอร์ดมัสแตงเนี่ยมันสวยอย่างมันอยู่แล้วนะ คือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะผม สวยเลยนะครับผมหล่อเลย หล่อเลยหล่อเลยนะครับสีแดงด้วยนะผมสีแดงด้วยนะ สีแดงสด ขี่ไปไหนผมบอกเลยรับรองนะ คนชอบแน่นอนนะผมไมค์เป็นไมค์ดิจิตอลเรียบร้อยนะตรงนี้ให้ดูหน่อย ไมค์เป็นไมค์ดิจิตอลเรียบร้อยนะผม เป็นตัวไม่ได้ change แล้วนะครับผมเป็นตัวไม่ได้ change แล้วเนาะเป็นตัวไม่ได้ change แล้วเรียบร้อยนะ ไมค์ดิจิตอลนะผมเครื่องลงเครื่องเล่นครบจบเลยนะผมกุญแจ2ดอกอ่ะก็อย่างที่แจ้งไปนะผมคันนี้นะผมเปิดราคาไว้แค่นะครับผม 2,900,000 2,980,000 บาทนะผมขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีนะผมจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ2 ล้าน 4นะผมดาวน์ประมาณ 580,000นะผมผ่อนอยู่ประมาณ 49,000นะ6 ปี หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านใดนะผมมีรถอยู่ที่บ้านนะครับไม่ได้ใช้ แล้วก็หรือว่าอยากจะเปลี่ยน feel มาขับ มัสแตงที่มันเป็นตัว 5.0 บ้างดูบ้างนะผมก็ยินดีครับผมรับแลกรับเทิร์นนะครับโอเค สุดท้ายนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ช่อง YouTube Good Car รถซิ่งด้วยนะผมอยากจะดูภาพนิ่งก็ไปดูได้ที่เพจ Good Car รถซิ่งนะครับโอเคสำหรับผมและทีมงานวันนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ